สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีมะเส็ง ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบสอง การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันนะคะ คนที่เกิดปีมะเส็งนะในช่วงเดือนเมษายนนี้นะ อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการทำงานช่วงค่ำหรือช่วงเช้ามืดมากขึ้นนะคะ หรืออาจจะเป็นเดือนที่ยังมีเรื่องของความกังวลใจบางอย่าง ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้บ้างนะคะ แต่มองว่ายังเป็นเดือนที่ส่งผลในด้านดีนะคะ ฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์แล้วก็มีสติ โดยเฉพาะเอกสารนะคะ ในเรื่องของการเงินต่างๆ หรือการลงทุนต่างๆ นี้ต้องตรวจสอบให้ดีนะคะ ไพ่ที่เข้ามาอยู่ในตำแหน่งนะคะ ใบแรกปรากฏไพ่การทำงาน เดือนนี้นะคะ การทำงานค่อนข้างเด่นนะต้องขยันนะ เป็นคนที่กระตือรือร้นมากๆ แล้วก็ขยันนะคะ ในเรื่องของการทำธุรกิจทุกอย่างด้วยนะคะ นี่ถือว่าดีมากๆ เป็นเดือนที่เราต้องลงมือลงแรงด้วยตัวเองนะคะ ไพ่การเงินยังเข้ามาหาอยู่นะคะ แล้วก็ถือว่ายังเกิดโอกาสในหลายๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแข่งขัน เรื่องของการประมูลงานต่างๆนะ นี่ก็ถือว่าน่าที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายถือว่าดีมากๆ น่าที่จะเข้ามานะคะ สนับสนุนนะคะ หรือเข้ามาทำให้เกิดโอกาสในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงดีเหมือนกัน หน้าที่จะเข้ามานำโชค ในเรื่องของการเงินให้ หรือมีเรื่องของข้าวของมีค่าบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะคะ ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้านี้ดีมากๆนะ ถือว่าบ้านหรือสำนักงานร้านค้านะคะ จะให้โชคนะ รวมถึงยังมีเรื่องของการเงินนะคะ ที่ยังไหลเข้ามาในบ้านด้วยนะ นี่ถือว่าไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่เราทำนะ หรือการซื้อการขายนะ ก็ทำให้เกิดโอกาสดีๆในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้องนะ ถือว่าญาติพี่น้องเนี่ยอาจจะมีเรื่องของนะความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องรอบคอบ ถือว่าญาติพี่น้องใจบุญใจกุศลนะ บางคนแบบญาติไปบวชนะคะ หรือว่าอยู่กับเรื่องของศาสนาด้วย นี่ถือว่ายังดีอยู่ เพียงแต่ว่าในเรื่องของความสัมพันธ์กับญาติเนี่ยอาจจะต้องไปปรับกันนิดนึง เพราะอาจจะมีความรู้สึกที่ห่างกันบ้างนะคะ หรือว่าญาติพี่น้องอาจจะมีปัญหาสุขภาพ เรื่องอุบัติเหตุ อันนี้ก็ต้องไปใส่ใจ หรือไปดูแลกันในช่วงเดือนนี้ให้เยอะๆหน่อยนะคะ ในตำแหน่งของบริวารนี่ดีมากๆ จะได้บริวารเก่งนะ หรือบริวารทำงานค่อนข้างคล่องแหละ ทำให้เกิดในเรื่องของความสำเร็จ ในตำแหน่งของลูกหรือหลานนะคะ ก็เป็นดวงที่จะนำโชคหรือนำข่าวดีมาให้เช่นเดียวกันนะคะ ตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานนะ อาจจะมีเรื่องของความไม่สบายใจปรากฏขึ้นบ้างนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินหรือผลประโยชน์ อันนี้ก็ให้ไปพูดคุยหรือว่าให้ไปรอบคอบเรื่องเอกสารหรือผลประโยชน์หรืออาจจะถูกกดดันบ้างนะ คนที่เกิดปีมะเส็งนะก็เป็นเดือนที่ค่อนข้างที่จะใจร้อนอ่าอันนี้ต้องระมัดระวังนะเดือนนี้ใจร้อนมากๆแล้วก็วู่วามด้วยนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาหรือความไม่สบายใจปรากฏขึ้นในหลายๆเรื่องนะหากควบคุมเรื่องของอารมณ์ร้อนได้นะคะแล้วก็สามารถที่จะใช้ในเรื่องของหลักปณีประนอมได้ทุกอย่างก็ถือว่าดีนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกังวลใจในตำแหน่งของเพื่อนนะคะหรือว่าในเรื่องของคู่ครองคนรักอ่ะหรือว่าคนที่ใกล้ชิดมันก็อาจจะเข้ามาทำให้เรารู้สึกว้าวุ่นใจได้อันนี้ให้ไปปรับไพ่ยิปซีพยากรณ์เขาบอกว่าสบายๆเลยนะคะเดือนนี้ยังไงก็มีโอกาสสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งรวมถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยนะคะก็ยังเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของข่าวดีนะที่ยังเข้ามาด้วยนะก็คือได้ไพ่สนุกสนานแหละนะคะแล้วก็ได้ไพ่นะคะที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางด้วยนะคะรวมถึงไพ่นี้ก็เป็นไพ่ที่แคล้วคลาดด้วยฉะนั้นไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามถือว่าส่งผลดีแล้วไพ่ที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของชื่อเสียงอะนะคะหรือว่าคนที่รู้จักเราเนี่ยนะคะก็ยังเข้ามาด้วยนะฉะนั้นถือว่านะคะยังมีคนที่รู้จักนะคะหรือว่ายังมีคนให้การสนับสนุนหรือให้ความรักนะคะสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งอยู่ การทำงานของคนที่เกิดปีมะเส็งเดือนนี้นะมีโอกาสที่จะมีการเริ่มต้นงานใหม่ๆปรากฏขึ้นนะต้องบอกว่าคนที่ว่างงานให้ไปสมัครงานเลยมีโอกาสที่จะได้งานหรือคนที่ทำธุรกิจอยู่แล้วนะคะก็มีโอกาสที่จะมีการประมูลงานหรือการแข่งขันบางอย่างซึ่งได้รับโอกาสใหม่ๆในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะก็อาจจะต้องไปสู้กันในเรื่องของของอ่าข้อเสนออ่าเรื่องของการเงินนะเรื่องของสิ่งต่างๆนะซึ่งก็ยังเข้ามาเอื้อประโยชน์แหละให้กับคนที่เกิดปีมะเส็งนะอาจจะมีเรื่องของความล่าช้าหรือความกังวลใจเกิดขึ้นบ้างในช่วงต้นเดือนแต่มองว่าไม่ใช่ปัญหาหนักเลยนะเพราะคนที่เกิดปีมะเส็งเนื่องบอกว่าเก่ง แล้วก็ขยันมากอะนะคะฉะนั้นความสามารถค่อนข้างเต็มเปี่ยมพลังนี่ค่อนข้างล้นหลามเลยอะนะฉะนั้นมองว่าดีนะคะ พอเข้าไปสู่ในช่วงนะคะกลางเดือนไปแล้วนะทุกอย่างก็จะดีมากยิ่งขึ้นนะคะรวมถึงคนที่ทำงานประจำล่ะการทำงานเป็นยังไงดีค่ะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะแล้วก็ได้รับโอกาสใหม่ๆในช่วงเดือนนี้ด้วยแต่ต้องขยันไพ่เจ็ดไม้ที่จะนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็ให้ก้าวหน้ามันเป็นไปไม่ได้เจ็ดไม้มันต้องทำนะคะแล้วก็ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็ต้องเหนื่อยแหละนะคะแล้วก็ในเรื่องของการทำงานต่างๆมันก็อาจจะมีเรื่องของการทำงานเพิ่มมากขึ้นนะคะหรือว่ามีเรื่องของการทำงานช่วงค่ำมากขึ้นนะคะหรือกลับดึกมากขึ้นนะคะอันนี้ก็มองว่ายังเข้ามาทำให้ในเรื่องของธุรกิจการงานเคลื่อนไหวในทิศทางที่ยังสร้างความสบายใจนะหรือได้ยังได้รับโอกาสนะคะใหม่ๆเข้ามาในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีอยู่แล้วการเงินนี่ก็คือมีไพ่เจ็ดเหรียญเห็นไหมคะ คืออย่างต่ำเนี่ยหรือขั้นต่ำเจ็ดเหรียญนี่ถือว่ารอดแล้วนะถือว่าดีหรือธุรกิจที่ทำเนี่ยนะก็เกิดกำไรราชินีเหรียญนี่การเงินยกระดับละจากเจ็ดขึ้นมาเป็นราชินีเหรียญเลยนะคะแล้วก็มีหนึ่งเหรียญด้วยก็แสดงว่าในเรื่องของรายได้การเงินเนี่ยคนที่เกิดปีมะเส็งสามารถ ที่จะผันในเรื่องของการเงินเนี่ยกลายเป็นเงินที่ยกระดับสูงมากขึ้นนะสำหรับตัวเองในช่วงเดือนนี้ด้วยธุรกิจการงานทำให้เกิดกำไร นะคะ หรือการลงทุนอะไรก็ตามก็ทำให้เกิดรายได้ที่ไหลกลับเข้ามาหรือเข้ากระเป๋าคนที่เกิดปีมะเส็งนั่นแหละ รวมถึงลาภลอย การเงินโชคลาภนะคะ มีโอกาสที่จะเข้ามาด้วยนะ นี่ถือว่าดีมากๆ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ คนที่เกิดปีมะเส็งเนี่ยต้องมองว่าไพ่ฤาษีเนี่ยนะ ในเรื่องของคู่ครองความรักมักได้คู่ที่เป็นรักต่างวัย หรือบางคนเนี่ยมักจะใช้ชีวิตโสดนะคะ หรือพบคู่ช้านะคะ แล้วก็ไพ่การทำงานก็ค่อนข้างที่จะเข้ามาเยอะนะคะ เป็นคนที่รักอิสระนะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีชีวิตส่วนตัวค่อนข้างสูงนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี่ถามว่าเดือนนี้โดดเด่นไหม มันก็ยังไม่โดดเด่น แต่ถ้ามองว่ามีคนเข้ามาคุยไหม มีนะ เพราะคนที่เกิดปีมะเส็งเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ คือคนที่เก่งอะในเรื่องของงานด้วย หน้าที่การงานมันพร้อม แล้วก็ในเรื่องของการเงินก็พร้อม หน้าตาสิ่งต่างนะคะ ก็ยังดูสวยสด แล้วก็มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามด้วยนะ ฉะนั้นมีคนเข้ามาคุยแน่นอน แต่ความสัมพันธ์รักยังแบบไม่ค่อยที่จะชัดเจนเท่าไหร่ แต่ถือว่าเป็นช่วงเดือนที่อาจจะมีคนเข้ามาและผู้ใหญ่อาจจะชักนำในเรื่องของความสัมพันธ์มาให้ด้วยนะ ก็อาจจะต้องใช้เวลาในเรื่องของการพัฒนากันไปก่อนนะคะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ หรือสามีภรรยานี่ความรักนะ ก็เหมือนมีปัญหากันมาก่อนนะ แต่ก็อาจจะมีเรื่องของการกลับมาปรับกันได้ เพราะว่าบางคู่นี่มีเรื่องของผลประโยชน์ อาจจะมีเรื่องของบ้าน มีรถด้วยกัน หรือมีธุรกิจร่วมกันอ่ะ มันก็ยังอยู่นะคะ กันด้วยเรื่องของผลประโยชน์นะคะ ก็เดือนนี้ก็ยังต้องปรับความสัมพันธ์กันนะ มองว่าทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงนี้อาจจะยังต้องใช้เวลานะคะ ในเรื่องของการพูดคุยกันนะคะ ให้ให้ลงตัว คือบางคู่นี่ถ้าสามารถที่จะกลับมาอยู่ด้วยกันได้ก็กลับมาอยู่ด้วยกันแต่ถ้ารู้สึกว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันไปกันไม่รอดนะ ก็อาจจะมีเรื่องของกฎหมายนะคะ หรือการพูดคุยในเรื่องของทรัพย์สินหรือว่าผลประโยชน์บางอย่างนะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นด้วยแต่ต้องใช้เวลานะคะ แต่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ยังเห็นไพ่ที่ยังปรับกันได้อะหรือยังกลับมาคืนดีกันได้ อันนี้ก็ปรับกันละกัน เพียงแต่ว่าต่างคนต่างก็ต้องการชีวิตส่วนตัวต้องการชีวิตอิสระนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องพูดคุยนะคะ ในเรื่องของอ่าความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าพยายามปรับกันให้เยอะๆหน่อยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนี่ปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรนนะ บางคนแบบโรคซึมเศร้า มีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานของตับหรือฮอร์โมนด้วยนะ หัวใจความดันนะคะ แล้วก็บริเวณทรวงอกนะคะ ช่องท้องนะคะ กระเพาะอาหาร อ่า บางคนเป็นกรดไหลย้อนนะคะ บริเวณถุงน้ำดี ท่อน้ำดีเนี่ย อันนี้ต้องรอบคอบนิดนึงนะคะ แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่วงล่างนะคะ อันนี้ก็ให้ไปดูแล บางคนเป็นเป็นปัญหาโรคภูมิแพ้ด้วยนะ อันนี้ก็ให้ไปรอบคอบแล้วกัน แต่มองว่ายังมีอิทธิพลของไพ่ที่ดีนะคะ ปรากฏขึ้นอยู่นะ โดยเฉพาะไพ่พระหรือไพ่ฤาษีเนี่ยนะ ก็ยังเข้ามาคุ้มครองดวงชะตา คือต้องบอกว่าคนที่เกิดปีมะเส็งเนี่ยนะ เดือนนี้ต้องไปทำบุญหน่อยนะคะ แล้วก็คนไหนที่ติดบนบานศาลกล่าวไว้ให้ไปแก้ซะนะคะ เพราะว่ามีไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดบนบานศาลกล่าวเกิดขึ้นนะ นี่ให้กลับไปแก้นะ แล้วก็รวมถึงบางคนเนี่ยมีการบูชานะ อาจจะเป็นแบบหลวงพ่อโสธรนะ พระพุทธชินราชหรือนะท่านท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนี่แหละนะคะ ท่านก็ยังปรากฏตัวขึ้นนะคะ หรือยังเข้ามาให้การดูแลหรือคุ้มครองคนที่เกิดปีมะเส็งอยู่นะคะ ฉะนั้นถือว่าดวงชะตานี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่เข้ามาดูแลอยู่ เพียงแต่ว่าในเรื่องของความอารมณ์ร้อนเนี่ย หรือว่าในเรื่องของการใช้คำพูดต่างๆ อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ ถ้าพูดไม่ดีพูดหยาบคายเนี่ยนะ ท่านก็ไม่ชอบ อันนี้เราก็ต้องไปเปลี่ยนตรงส่วนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็นะคะ ไม่ใช่แต่สุขภาพของตัวเองที่ที่ต้องระมัดระวังนะ สุขภาพร่างกายของญาติพี่น้อง คนรักนะคะ หรือว่าเพื่อนเนี่ยนะคะ ก็ต้องรอบคอบด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีพยากรณ์จะสรุปอย่างไร ไพ่ยิปซีพยากรณ์บอกว่าการทำงานนี่ดีแน่นอนนะคะ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงานรูปแบบใหม่ๆนะคะ ยังส่งผลดีแล้วก็เกิดความก้าวหน้า ได้รับความนิยมบางคนแบบ ทำงานที่มีการไลฟ์สดน่ะหรือทางสื่อออนไลน์นะคะ ก็ได้รับความสนใจค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินน่ะเป็นช่วงเดือนที่อาจจะมีเรื่องของการหาช่องทางใหม่ๆ ในเรื่องของการสร้างรายได้นะ บางคนก็คืออาจจะหารายได้เพิ่มช่วงค่ำนะหรือว่าทำงานเพิ่มมากขึ้น หรือเพิ่มช่วงเวลามากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ อันนี้มองว่ายังส่งผลดีในเรื่องของการเพิ่มช่องทาง ในเรื่องของการหารายได้นะคะ แต่ก็อาจจะยังต้องรอบคอบ เพราะมันยังมีเรื่องของการทำงานหรือว่าในเรื่องของการเงินต่างๆ นี้ซึ่งยังเกิดค่าใช้จ่ายอยู่นะ แต่ถือว่ายังเกิดโอกาสนะคะ ไพ่ก็บอกว่าต้องเพิ่มในเรื่องของช่องทางนั่นแหละนะคะ หรือต้องทำงานช่วงค่ำมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะ ไพ่ยิปซีก็สรุปว่าคนโสดเนี่ยนะมีโอกาสนะที่จะมีความรักเข้ามา ยังไงมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่เข้ามาสร้างการเปลี่ยนแปลงสำหรับคนโสดนะคะ เพียงแต่ว่าความรักที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ มักพบรักทางไกลอะนะคะ มันก็เลยเป็นปัญหาเรื่องระยะทาง อาจจะต้องใช้ในเรื่องของการสื่อสารกันอะหรือปรับความสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆ ถ้าถามว่าความรักมัน มีคนเข้ามาคุยนะ ความรักตอนนี้มันชัดเจนไหมมันยังไม่ชัดเจนนะไพ่ Temperance เป็นหนึ่งใบที่ความสัมพันธ์มันยังต้องพยายามจะปรับกัน ถ้าเราสามารถปรับแล้วมันมันทำให้สองคนนี้มันมันเข้ากันได้ คือมันต้องเข้ากันได้ไง มันถึงจะไปด้วยกันได้ แต่ถ้าพูดคุยแล้วแล้วก็รู้สึกว่าความคิดเห็นมันไม่ตรงกัน มันก็ต่างคนต่างเดินอะไรประมาณนี้นะ มันเลยเป็นความสัมพันธ์ที่ยังอยู่ในช่วงรอยต่ออยู่ หรือยังไม่ค่อยชัดเจนนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยานี่ก็ต้องปรับความสัมพันธ์กัน ต้องพยายามที่จะปรับให้เข้ากันได้ แล้วก็สื่อสารกันให้เยอะๆหน่อยนะ จะส่งผลดีมากยิ่งขึ้น ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะไพ่ยิปซีก็สรุปว่าเนี่ยสุขภาพร่างกายนะคะ ให้ระมัดระวังนะ ในเรื่องของอาการปวดกระดูก หรือการอักเสบตามข้อต่างๆ แล้วก็ปัญหาด้านเส้นผมด้วย มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ตำแหน่งนี้ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารด้วยนะคะ ฉะนั้นคนไหนนะที่มีเรื่องของการ ฝึกเด็กนะคะหรือรับบริวารเข้ามาทำงานต้องตรวจเช็คสุขภาพหน่อยนึงนะเพราะว่าช่วงนี้ก็ต้องยอมรับว่ามีเรื่องของการแพร่ระบาดนะคะของโรคโควิด สิบเก้า นะค่อนข้างที่จะเยอะอันนี้เราก็ต้องตรวจสุขภาพร่างกายของคนที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานหรือธุรกิจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่แสงสุขนะคะจะบอกกล่าวอย่างไรอ่าไพ่แสงสุขบอกว่าการทำงานเนี่ยต้องใส่ใจในเรื่องของการทำงานของตัวเองแล้วก็ต้องพยายามที่จะหาข้อมูลในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหรือหาข้อมูลในเรื่องของการลงทุนให้มากยิ่งขึ้นอ่าบางคนเป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของงานชั่วคราวเข้ามาก็ต้องพยายามที่จะ เรียนรู้งานให้เยอะๆหน่อยนะคะหรือเรื่องของการเงินการลงทุนเนี่ยนะยังถือว่ายังเกิดโอกาสในช่วงเดือนนี้นะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะอาจจะเป็นเดือนที่ยังถูกควบคุมด้านการเงินนะสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งนะแต่ถือว่ารายได้ไม่ได้แย่แต่เขาบอกว่าอาจจะมีเรื่องของการแบบ มีค่าใช้จ่ายอะที่เกี่ยวข้องกับเอกสารบางอย่างหรือว่าอย่างที่พูดไปแล้วล่ะอาจจะถูกแบบควบคุมงบประมาณการใช้จ่ายนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับ คนโสดเนี่ยนะไพ่แสงสุขบอกมีโอกาสที่จะพบรักนะคะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยปรับความสัมพันธ์กันได้ยังมีช่องทางที่จะทำให้เรื่องของความรักกลับมารักกันมากขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนี่ไพ่แสงสุขบอกว่าอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของความเครียดอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะแล้วเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันเนี่ยนะต้องระมัดระวังนะ อย่าเดินทางในช่วงค่ำนะคะหรือที่เปลี่ยวคนเดียวอ่ะมันจะมีอุบัติเหตุหรือว่ามีเรื่องของสิ่งไม่ดีปรากฏขึ้นนะคะ แล้วก็นะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่วงบนนะ มีปัญหานะอาการอักเสบอาการปวดช่วงบนหรือศีรษะอันนี้อันนี้ให้ระมัดระวังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดปีมะเส็งในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรคนที่เกิดปีมะเส็งวันอาทิตย์นี้การทำงานเข้ามาทับอยู่เลยเดือนเมษายนนี้ต้องขยันมากๆมีโอกาสที่จะเริ่มต้นงานใหม่ๆหรือมีความก้าวหน้าในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ การเงินนี่รายได้ยังมาจากงานนะคะส่งผลดีนะความรักนี่ถือว่ามีโอกาสพบรักจากการทำงานแต่เดือนนี้งานเยอะไงนะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นอาจจะต้องค่อยๆนะคะเริ่มต้นกันไปจะถือว่าดีนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีแต่ต้องหาเวลาใกล้ชิดกันด้วย คนที่เกิดในช่วงวันจันทร์นี้โดดเด่นมากๆไพ่การเงินเข้ามาทับอยู่เดือนนี้นะคะการงานเนี่ยประสบความสำเร็จมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีความก้าวหน้าธุรกิจที่ลงทุนไปก็ทำให้ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีด้วยนะการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องมีโชคลาภการเงินด้วยหรือมีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ด้านการเงินอาจจะมีข้าวของมีค่าบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะคะส่วนในเรื่องของความรักนี่ถือว่าเด่นนะจะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีนะคะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงวันอังคารเดือนนี้ถือว่านะคะการทำงานส่งผลดีมากๆโดยเฉพาะนะคะงานที่เกี่ยวข้องกับคุณสุภาพสตรีความสวยงามนะธุรกิจต่างถิ่นต่างชาตินะคะหรือธุรกิจการงานที่มีคุณสุภาพสตรีเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยนี่มองว่าดีมากๆนะคะถือว่ามีโอกาสที่ดีนะ การเงินรายได้นะก็มีการเงินเข้ามามากกว่าหนึ่งช่องทางหรือรายได้มีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีมากขึ้นส่วนในเรื่องของความรักนี่สำหรับคนโสดนี่ถือว่ามีเสน่ห์มีคนเข้ามาพัวพันนะมีโอกาสพบรักนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยนะเป็นความสัมพันธ์รักที่ถือว่าดีมากๆอาจจะมีข่าวดีนะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะ ธุรกิจการงานนะถือว่าดีเหมือนกันนะโดยเฉพาะโอกาสในเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการไลฟ์สดต่างๆนะคะหรือว่าในเรื่องของการเดินทางต่างๆธุรกิจด้านการบันเทิงอ่ะการสร้างสีสันนะคะความสนุกสนานนี้มองว่าแบบโดดเด่นมากๆเลยนะคะการทำงานถือว่าเกิดโอกาสนะเกิดความก้าวหน้าธุรกิจก็มีการเคลื่อนไหวในทิศทางที่ดีนะรายได้การเงินนะถือว่าเข้ามานะคะถือว่าเกิดสภาพคล่องนะคะในช่วงเดือนนี้แต่ให้ระมัดระวังค่าใช้จ่ายนิดนึงเพราะเป็นคนหาเงินเก่งนะแต่ก็อาจจะมีเรื่องของการใช้เงินเก่งเหมือนกันนะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะแต่ไพ่เดอะฟูลเนี่ยเป็นหนึ่งใบที่ยังรักอิสระอยู่นะแต่ว่ามองว่ามันมีโอกาสที่จะพัฒนานะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยานี่เป็นความรักที่ดีเป็นความรักที่สดใสนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดีนะเดือนนี้ในเรื่องของการทำงานอาจจะมีเรื่องของความกังวลใจหรือมีเรื่องของแรงกดดันบ้างแต่ถือว่ายังเกิดโอกาสนะเพราะว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นหรือการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาเนี่ยนะคะอาจจะมีความกังวลใจอะแต่มันทำให้เกิดความก้าวหน้านะโดยเฉพาะเดือนนี้เด่นเรื่องการเงินน่ะนะคะฉะนั้นรายได้การเงินมันยังเข้ามาอยู่นะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นเดือนที่มีคนเข้ามาคุยแต่ยังไม่เด่นนะในเรื่องของความสัมพันธ์ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องปรับเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่กันด้วยเรื่องของผลประโยชน์นะคะแล้วเดือนนี้เนี่ยอาจจะมีเรื่องของรายได้ที่มาจากการซื้อหรือการขายนะคะบางอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ดินนะต่างๆเนี่ยก็อาจจะสร้างในเรื่องของการเงินให้กับตัวเองด้วยในช่วงเดือนนี้ถือว่าเดือนนี้เด่นเรื่องเงินนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันศุกร์นี้ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นะมีอิทธิพลของไพ่ดาบเข้ามาทับถามว่ามีความสำเร็จเหมือนวันอื่นไหมมีนะเพียงแต่ว่าเราจะเป็นคนที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงทำอะไรตามใจตัวเองถ้าไม่อยากทำก็ไม่ทำเลยฉะนั้นโอกาสที่จะก้าวหน้ามันก็จะถูกลดลงมานะจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่ทำอะไรเลยนะคะฉะนั้นเดือนนี้อิทธิพลต่างๆมันดีมากๆนะคะต้องปรับในเรื่องของความคิดนะคะอย่าใจร้อนแล้วก็ต้องปรับตัวนะให้เข้ากับผู้ใหญ่หรือว่าสิ่งรอบข้างด้วยนะคะในเรื่องของการทำงานเพราะว่าอาจจะเป็นเดือนที่เราสามารถที่จะทะเลาะกับคนรอบข้างได้ คนที่เกี่ยวข้องกับงาน คนที่เป็นหุ้นส่วน หรือการลงทุน หรือเรื่องของบริวารเนี่ย หรือหัวหน้าเนี่ยนะ ก็ค่อนข้างที่จะทะเลาะได้ง่ายดายเลย แล้วก็เพื่อนด้วยนะ อันนี้ให้ไปปรับซะนะคะ ถ้าปรับได้ก็ก้าวหน้าเหมือนกัน แต่ถ้าใช้อารมณ์กับเรื่องของงานใจร้อน แล้วก็ชิงลาออกเนี่ย มันจะทำให้เรามีปัญหาในหลายๆเรื่อง ส่วนในเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายเยอะนะ นะคะ เพราะเป็นคนที่เหมือนกับเดือนนี้ นะคะ มีปัญหาด้านการเงินอะไพ่ดาบมาทับ บางคนเป็นหนี้เป็นสิน บางคนมีคนเข้ามาหยิบยืมเงินนะคะ แล้วก็อาจจะมาสร้างปัญหาด้านการเงินด้วยนะ นี่ให้ระมัดระวัง ส่วนในเรื่องของความรักนี่ไม่โดดเด่นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ความสัมพันธ์รักจะมีปัญหานะ อาจจะผิดหวังเสียใจนะคะ แล้วก็อาจจะถึงขั้นเลิกกันเลยนะ อันนี้ให้ระมัดระวังสุขภาพร่างกายด้วย เดือนนี้ก็ไม่ค่อยดีนะ โรคเครียดนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคซึมเศร้านะ หัวใจความดัน อ่า เรื่องของการผ่าตัดนะคะ หรือการบาดเจ็บเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดขึ้น อันนี้ให้รอบคอบ ถ้าเคยนะ เข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ กับเรื่องของการแท้งบุตรนะ ขอให้ไปทำบุญด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะ คนที่เกิดในช่วงวันเสาร์นะ ถ้าทำธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางการขนส่งนะคะ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำทุกรูปแบบนี่ถือว่าถูกโฉลก หรือคนไหนที่ไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้ก็ถือว่าการเปลี่ยนแปลง หรือสิ่งต่างๆกำลังจะเกิดขึ้นนะ ทำให้มีเรื่องของโอกาสใหม่ๆเข้ามา หรือว่าธุรกิจที่เราทำต้องใช้เวลา แต่ถือว่าสถานการณ์ยังดีมากๆนะคะ อาจจะมีข่าวทางไกลหรือมีคนมาเยือนนะคะ ในช่วงเดือนนี้ด้วย แล้วก็เรื่องของการเดินทางต่างๆก็มีโอกาสนะคะการเงินรายได้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดี ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนที่ยังโสดอยู่มีโอกาสพบรักทางไกลนะ อาจจะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาเป็นความสัมพันธ์ที่ยังส่งผลในด้านดีนะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เข้าใจกันมากยิ่งขึ้น หรือคู่ไหนที่รู้สึกว่าความรักมันมีปัญหามันจะดีขึ้นไหม คือความสัมพันธ์มันต้องใช้เวลานะคะ คือคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยหกดาบเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเวลา อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้จะปุ๊บปั๊บไม่ได้ เวลาเท่านั้นนะ ที่จะทำให้เกิดความสำเร็จหรือเกิดความลงตัวในช่วงเดือนนี้นะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานแล้วเกิดความสำเร็จ เกิดความราบรื่นในช่วงเดือนนี้ก็คือวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส แล้วก็วันเสาร์นะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือวันศุกร์ค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจนะที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ